สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับก่อกำเนิด ID สายอินดี้ขึ้นมาอีก1 ID นะครับก็คือ ID 2 นั่นเองนะ เป็น ID แห่งสายการบินไปอีกแล้วนะครับจากการที่ผมเนี่ยปั้นแซลลี่แม่มดบิน max นะครับคือต้องใช้คำว่าปั้นตามคำเรียกร้องมีคนบอกเยอะเลยนะครับว่าปั้น max ให้ดูหน่อยอยากเห็นนะครับคือจริงๆเนี่ยตัวแสงมืดนะครับผมไม่ค่อยอยากให้ปั้นตัวบิน max เป็นตัวแรกนะครับคือจริงๆเนี่ยการปั้น max ของผมเนี่ยมันมีเรื่องของการรีวิวด้วยนะแล้วต้องเป็น ranger ที่แบบว่าเฮ้ยมันต้องใช้งานได้จริงนะครับมันต้องใช้งานได้ดีนะครับก็จะเลือกปั้น max คือจะไม่ใช่แบบว่าปั้น max แล้วแบบทิ้งๆขว้างๆนะ ก็ถือว่าตัวนี้ถือว่าก็โอเคนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นแสงมืดผมอยากจะให้ปั้นตัวภาคพื้นเป็นหลักก่อนก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเปิดได้ตัวอะไรนะเปิดได้ตัวอะไรก็เลือกปั้นไปทางนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นตัวหลักก็คือเจสสิก้าแสงอย่างที่รู้กันนะส่วนทางป่วนเนี่ย ถ้าเป็นมืด3ตัวเนี่ยก็เลือกยากนะครับไปเลือกตามความชอบเพราะว่ามีดีกันไปคนละแบบไปดูที่ playlist review แล้วกันนะทั้งเจมม่วงนะครับโคนี่สล็อตนะครับแล้วก็ตัวมูนเยลลี่เดี๋ยวมูนเยลลี่ค่อยรีวิวล่าสุดเพราะว่า ID หลักเพิ่งจะ max นะครับได้กบม่วงฟรีจากภารกิจพิเศษนั่นเองนะแต่ตัวบินเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเป็นกบบินเป็นตัวกบบินนะครับเดี๋ยวให้ดูเผื่อบางคนเล่นกันใหม่ๆนะก็ดูที่สมุดสะสมนะครับแล้วก็ดูที่ตัวบินนะครับคือถ้าสมมุติว่าเป็นตัวกบบินนะครับกับไอโบบินอันนี้คือกบบิน นะครับก็สามารถที่จะเปิดได้อยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ไอโบบินคือเป็นธาตุปกติอยู่ในตู้กาชาตลอดนะครับแล้วก็กบดำปั้น max ไม่ยากนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าจะปั้นกบบินหรือไอโบบินนะครับถ้าให้ผมเลือกนะกบบินดูดีกว่าเพราะว่าว่องไวเนี่ยการใส่เกียร์ก็จะง่ายนะครับแล้วก็การตีป้อมก็จะดีนะครับ คือมันก็จะทำให้เกมเล่นเองเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้น คัดทีมตีนะครับก็ตีศัตรูที่อาจจะแบบป้อมไม่ค่อยอัปเกรดก็คือพวกเลเวลต่ำๆนะครับไม่มีตัวกันบินนะครับหรือว่าตัวกันบินแพ้ทางธาตุเราพอดีนะครับแบบนี้เนี่ยก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นชนะได้ง่ายขึ้นครับ หรือบางทีนะครับตัวบินเนี่ยไปตีป้อมนิดหนึ่งบอทอาจจะสะดุ้งสะเทือนพัดออกนะครับใช้ไอเทมมั่วซั่วเราก็ชนะได้ง่ายดายขึ้นนะครับส่วนเกมตั้งรับอันนี้ต้องไปวัดใจเอานะครับเพราะว่ามันก็มีเรื่องของบอทด้วยนะครับแล้วก็เกมเล่นเองเนี่ยสมมุติผมเจอตัวบินใช่ไหมผมก็จะเปลี่ยนเป็นอีกทีมหนึ่งที่มีตัวกันบินชนะทางธาตุฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะหวังผลในเกมตั้งรับได้น้อยนะครับยกเว้นว่าเรามีเกียร์ที่ดีนะครับฉะนั้นเนี่ยการมีตัวบินก็ถือว่ามีข้อดีวันนี้ก็เลยเลือกปั้น max นะครับด้วยความที่ว่าผมมีกบม่วง40ตัวก็เลยแบบเฮ้ยมันเปิดตัวเพิ่มไม่ได้แล้วไม่เป็นไรมีสต็อกอีก20ตัวเผื่อมีนานะครับตัวใหม่แสงมืดใหม่มามีนานะครับสมมุติว่าเปิดได้นะครับก็โอเคยังมีกบสต็อกปั้น max ให้รีวิวนะครับ ID นี้นะครับก็ใส่ฟรี 100% นะ ID 2 ไม่เคยเติมอะไรเลยครับก็0 บาทเลยนะครับแต่ว่าเล่นมานานมากสร้างมาตั้งแต่โคโรโบอินุยาชะนะครับก็ 3 ปีครึ่งเลยนะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกนะครับที่จะปั้นแสงมืด max เป็นตัวที่3ครับก็เป็นกบที่สะสมมาแบบฟรีๆนะครับคือตัวเนี้ยมีคนถามตั้งแต่ ID 6 แล้วว่าอ้าวทำไมไม่ปั้น ID 6 ตัวเนี้ย max เพราะว่ามันก็ใช้ดีนะครับคือผมเน้นรีวิวเป็นหลักนะแล้วก็ ID 6 เนี่ยมันเปิดได้หมีบินแล้วก็หมีบินเนี่ยก็ถือว่าใช้ดีนะแล้วก็ ID 6 เป็นอินดี้อยู่แล้วครับสายการบินนะก็เลยเลือกปั้นนะครับID 6 ผมต้องใช้เป็นหมีบินคู่กับกบบินนะผมว่าโอเคอยู่เหมือนกันก็เรียกได้ว่าจบเพชร1สบายๆไม่ต้องเล่นเยอะนะครับส่วน ID นี้นะครับก็ปั้นเลยแล้วกัน เดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับตัวบินนะครับสำหรับผมนะคนอื่นว่าไงก็แล้วแต่นะครับสำหรับผมตัวบินต้องบินไปตีป้อมได้ดีนะครับมันก็จะทำให้กดดันศัตรูได้ดีนะครับหรือไม่ก็ตีป้อมแตกไปเลยนะครับ เรื่องของ skill นะครับจะเป็นทางรองนะครับแล้วก็ความสามารถ hyper เนี่ยก็มีผลนะอย่างตัวนี้ถือว่าค่อนข้างมีผลนะครับคืออย่างน้อยๆเนี่ย PVP เล่นได้ดีอยู่แล้วนะครับเกมนั่นเองนะครับ หอคอยอย่างที่รู้กันนะบางทีเนี่ยโอ้ศัตรูแข็งมากครับพวกด่านกรงนะครับหรือด่านป้อมกลางตัวบินก็จะสามารถที่จะไปช่วยตีกรงนะครับหรือว่าป้อมกลางได้ดีฉะนั้นเนี่ยผมก็หวังผลในโหมดอื่นๆนะรวมถึง Guild War ด้วยนะครับมาดูกันที่ status นิดนึงนะครับแซลลี่แม่มดบินเนี่ยออกมาครั้งแรกคือเป็น Ranger ในธีมฮาโลวีนนะครับก็จะมาในเดือนพฤศจิกาก็คือต่อเนื่องจากตุลานั่นเองนะตัวนี้มาเมื่อพฤศจิกาปี 62 โอ้โห2 ปี 2 ปี 2 ปี 2 เดือนนะครับค่อนข้างจะนานอยู่เหมือนกันนะคือผมก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันว่าแสงมืดจะมีแบบตัวบินโหดๆใหม่ออกมาหรือเปล่าแต่คิดว่าตัวเกมน่าจะมีการจำกัดสักนิดนึงไม่งั้นมันจะโหดเกินไปนะเดี๋ยวจะควบคุมระบบลำบากนะตัวนี้ก็เลยถือว่ายังเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีนะครับตัวใหม่ไม่รู้นะถ้าเป็นธาตุปกติอันนี้ก็สบายๆนะปั้น max ได้เลยแต่ถ้าเกิดเป็นแสงมืดก็คิดหนักนิดหนึ่งครับมาดูกันที่ status นะครับแซลลี่แม่มดบินหรือจะเรียกแซลลี่หม้อบินก็ได้นะเป็นสายว่องไวธาตุมืดนะครับมีพลังโจมตีกายเดิมนะครับเวล140เนี่ย เกือบ 590,000นะครับแล้วก็ max นี่1.1 ล้านถือว่าเยอะนะ ต้องใช้ด้วยนะครับเพราะว่าเน้นตีป้อมเป็นหลักเลยนะครับในส่วนของพลังชีวิตนะครับเวล140เนี่ย3.4 ล้าน max นี่6.4 ล้านถือว่าเยอะนะแต่ก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ถ้าเจอตัวกันบินโหดๆยิ่งชนะทางธาตุใส่เกียร์ดีๆนะครับตีบวกศักยภาพแบบเน้นๆนะก็อาจจะโดนดอกเดียวร่วงได้เลยนะครับอย่างที่บอกแหละว่าบางทีเนี่ยปั้นไปอาจจะเสียของได้เลยนะถ้าไปเจอตัวกันบินดีๆนะครับตัวบินเนี่ยเรื่องของความเร็วในการโจมตีความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ ก็เป็นเรื่องที่จำกัดอยู่แล้วนะระยะโจมตีก็ด้วยนะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกลุ่มข้างหน้านะครับฉะนั้นก็ตามนี้แหละถ้ามันเยอะไปก่อนเนี้ยมันก็จะโกงเกินไปนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาเลยต้องการให้ใส่เกียร์เป็นทางเสริมนะครับซึ่งตัวบินนะ ด้วยความที่ว่าปัจจุบันเนี่ยตัวการบินอย่างตัว แซลลี่หมากรุกนะครับก็จะมี skill ผลักใช่ไหมเราก็ต้องใส่เกียร์นะครับเน้นทั้งหลบหลีกและก็หลบ skill ทำไมต้องเน้นหลบหลีกนะเพราะว่าตัวกันบินเนี่ยเขามักจะเน้นเป็นสายว่องไวแล้วก็ยิง cri คือยิง cri มันยิงได้ตลอดไม่มี cooldown skill นะครับอยู่ที่ว่าจะติด cri หรือไม่ติดนะครับฉะนั้นเนี่ยหลบหลีกเยอะไว้ก่อนเป็นดีนะครับเพราะว่าบางตัวโดนยิง cri ทีเดียวก็ตายได้เลยนะไม่ต้องออก damage skill นะครับส่วนหลบ skill นะครับถ้าได้ด้วยก็ดีนะครับเพราะว่าบางทีตัวกันบินมันก็มี damage skill ด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีพวก skill ป่วนผลักอะไรประมาณนี้นะฉะนั้นเนี่ยก็ มีเยอะก็ยิ่งดีนะครับ cooldown Ranger ของตัวบินนะครับก็ 17 วิค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่า max ก็หารครึ่งนะครับ แร่ธาตุ Ranger ตัวนี้ก็ถือว่า ไม่น้อยนะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ การใส่เกียร์ก็แล้วแต่มีแหละบางคนเกียร์ดีมากก็ได้ลดแร่ไปด้วยนะครับ skill หนึ่งครับเป็น skill ที่ buff ให้กับตัวเองนะ buff 0 จุดนะครับแต่ถ้าเกิดยืนกองกองบินบินกองกองกันเยอะๆเนี่ยไม่แน่นะมันอาจจะ buff แบบติด bug ขึ้นมานะคือตัวนี้มันมีอมตะนะครับตัวนี้มีอมตะมันก็เลยมีจังหวะที่กัน cri ได้ค่อนข้างจะดีอยู่เหมือนกันนะ ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบนะครับ heal เลือดนะครับ skill กว้าง0จุด buff ตัวเองนะ12 วินะครับ skill 2ครับ damage หนักเลยนะ damage ทะลุนะครับแล้วก็มี skill ใบด้วยกว้าง 320 จุด อันเนี้ยผมหวังผลเป็นทางรองนะไม่ได้หวังเป็นทางหลักนะครับ cooldown skill 9 วินะครับความสามารถ hyper อันนี้ถือว่าหวังผลได้นะเพราะว่ากันน้ำแข็งคือผมเนี่ยไม่ชอบตีกับตัวนี้มากๆเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเผลอนะครับสมมุติว่ามันกำลังจะบินตีป้อมอยู่เราลงน้ำแข็งไปเนี่ย มันกันนะมันมีโอกาสที่จะติดนะครับกันพายุได้นะครับแล้วก็ตีป้อมต่อจนแตกเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นข้อดีเลยนะคือตัวนี้มันค่อนข้างจะทำออกมาครบเครื่องอยู่เหมือนกันนะครับการใส่เกียร์ของตัวบินนะครับคือสิ่งที่ผมพยายามให้หลีกเลี่ยงนะเพราะว่าตัวบินเนี่ยถ้าสมมุติว่าเคลื่อนที่ช้านะครับหรือว่าอัตราการออก skill สูงไปเนี่ยมันจะแบบโอ้โหไม่ได้ตีป้อมอ่ะคือเคลื่อนที่นี่คืออันดับหนึ่งเลยนะ ต้องเคลื่อนที่ไวนะครับเพราะว่าจุดตกจุดหยุดเนี่ยมันจะได้ลดน้อยลงนะครับมันจะได้บินไปหาป้อมได้ไวขึ้นครับคือบางคนได้ตัวบินมาเน้น skill อย่างเดียวบอกเลยนะครับแทบจะไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยนะโดนเขาสอยแตกกระจุยกระจายเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยพวกเกียร์ธนูนะครับผมก็ไม่ค่อยแนะนำมันจะหยุดมากไปแต่ก็ได้ไม่ผิดนะเพราะว่ามีทั้งพลังโจมตีกายแล้วก็ความเร็วในการโจมตีนะครับส่วนช่องกลางเนี่ยถ้ามีชิ้นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะเพราะว่าได้ทั้งพลังชีวิตหลบ skill แล้วก็หลบหลีกผมมีพอดีชิ้นเดียวพอดีนะก็เลยนำมาใช้นะครับถ้าช่องแรกเป็นเกียร์ดีๆมีพลังชีวิตเนี่ยช่องกลางก็เป็นรองเท้านะครับเพราะว่าก็ได้เคลื่อนที่ไวด้วยได้ลดแร่ด้วยนะครับส่วนชิ้นนี้นะครับก็ตัวบินต้องบอกก่อนนะตัวบินที่เป็นสายว่องไวติด cri ได้กับตัวภาคพื้นแต่ติด cri กับป้อมไม่ได้อันนี้เป็นสิ่งที่ตัวเกมจำกัดค่าไว้นะผมก็เลยเอาแค่ความเร็วในการเคลื่อนที่กับหลบหลีกครับ ฉะนั้นเนี่ยใส่เกียร์เนี่ยสมมติมีเกียร์ฟรีครับก็อาจจะใช้ปืนแผนก sniper ก็ได้ หรือไม่ก็เป็นเกียร์ด่านฟาโรห์ครับที่มีพลังโจมตีกายแล้วก็ความเร็วในการโจมตี อันนั้นก็ใช้ได้นะ ช่องกลางมีรองเท้า แค่รองเท้าก็ใช้รองเท้าก็ได้นะครับ มีชิ้นนี้ใช้ชิ้นนี้หรือมีเกียร์ดีๆ ตามธาตุนะครับ แต่ว่าแสงมืดเนี่ยเกียร์ก็ต้องไปวิ่งเอาอย่างเดียวนะช่องสุดท้ายก็นาฬิกานะครับผมจะเน้นหรือไม่ก็เหรียญก็ได้นะเหรียญมันก็มีหลบหลีกนะครับแล้วก็ปล่อยตัวไวอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราปั้น max หรือว่าใช้เวล140นะครับทดสอบกับ Ranger ดีกว่า เพราะว่าตัวบินนะ ตัวบินเนี่ยจะตีป้อม PVP นะครับแล้วก็ตีเสา stage วิ่งนะครับแล้วก็ตี guild war ได้นะครับวันนี้ผมคัดตัวบินมา 5 ตัวนะครับ คือจริงๆเนี่ยหลักการของตัวบินกับตัวกันบินง่ายๆเลยครับขึ้นอยู่กับเกียร์แล้วก็ชนะทางธาตุนะครับมันมีผลค่อนข้างเยอะนะครับไปเจอกับ ID 6ครับเจอกับ ร้อนมา คือตัวบินผมจะได้เปรียบอยู่แล้วด้วยความที่ว่า Max นะการทดสอบก็จะเป็นการทดสอบแบบ คร่าวๆนะครับ อันนี้เป็นมืดเจอมืดนะครับฉะนั้นเนี่ยสู้กันไม่ได้อยู่แล้วดูนะครับลงน้ำแข็งนะอันนี้ลงน้ำแข็งมานะครับติดกันเลยนะครับ อ้าวนี่ไงโดนยิงโอ้โหโดนยิงทีเดียวแตกคือรอนเนี่ยยิงค่อนข้างจะหนักอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งรอนผมใส่เกียร์ทางคริแต่ว่าผมไม่ได้ใช้นะครับเนื่องจากว่าID 6ผมมีเซรีหมักลุก max นะครับ อันนี้ดูนะครับว่าคือภาคพื้นต้องดีถ้าเราจะปั้นตัวบิน max ต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อเราเลือกใช้ตัวบินนะครับแน่นอนว่าตัวภาคพื้นเนี่ยก็จะอ่อนแอไป1ตัวเพราะว่าเปลี่ยนไปเป็นตัวบินนะยิ่งใช้ตัวบิน2ตัวความอ่อนแอของภาคพื้นก็จะมีมากขึ้นนะฉะนั้นควรจะต้องระวังมากๆนะครับ เมื่อกี้เห็นนะว่าติด2ฮิตนะครับติด2ฮิตคือมาจากเกียร์นะครับผมใส่เกียร์ที่ มีนะครับค่า โอกาสโจมตีต่อเนื่อง ลืมให้ดูนะเพราะว่ามีคนอยากให้ปั้น max นะเพราะว่าอยากเห็นตัวบินเนี่ยใส่เกียร์ชิ้นนี้นะครับ ผมเปิดได้นะครับ พลังโจมตีรวมนะครับก็คือนับทั้ง ตีเวทตีกายนะครับนับหมดเลยนะแต่ว่าตัวบินก็ตีกายอย่างเดียวนะครับแล้วก็ปล่อยตัวไวนะครับโอกาสโจมตีต่อเนื่องครับเป็นการสุ่ม42 เปอร์นะครับมันจะตีธรรมดานะโอกาสโจมตีต่อเนื่องจะเป็นตีธรรมดาติดกัน2ครั้งซึ่งถ้าเกิดมันสุ่มติดบ่อยๆตัวผมเนี่ยบินเนี่ยก็จะตีป้อมได้โหดนะครับ เมื่อกี้เจอกับรอนโอ้โหเจอรอนเวล140เนี่ย ไม่ได้ตีบวกใส่ภาพด้วยนะใส่เกียร์แบบปืนนะครับ ปืนกับแหวนช่องกลางผมชุดคริสต์มาสมั้งประมาณนี้นะครับก็โอ้โดนแบบทีเดียวแตกนะฉะนั้นถึงบอกนะครับว่าควรจะต้องระวังมากๆภาคพื้นจะมีผลนะเช่นภาคพื้นเราไปยิงตัวกันบินเขา สมมุติว่าตัวการบินเขาเป็นธาตุมืดใช่ไหมมีเจสสิก้าแสงก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าเจสสิก้าแสงก็จะช่วยเก็บกวาดตัวกันบินนะครับอันนี้เป็นธาตุชนะกันโดยตรงนะ นี่เห็นไหมชนะกันโดยตรงนะครับก็โดนทีเดียวแตกเราถึงบอกไงว่าบางทีเนี่ยการปั้นแม็กมานะครับอาจจะใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยนะ เนี่ยแบบเนี้ยถ้าเกิดวัดกันตัวต่อตัวนะครับฮอกกี้มันได้เปรียบชนะธาตุยิงหนักมากนะครับ แต่ว่าพอเล่นเป็นทีมสมมุติว่าผมมีแค่เวล140ใช่ไหม บางทีมันปล่อยตัวไม่ทันนะแล้วก็ไปโดนตัวภาคพื้นศัตรูยิงนะครับผมถึงบอกว่าเอาภาคพื้นเป็นหลักก่อน แล้วค่อยใช้บินเป็นตัวเสริมของผมเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ได้แข็งแกร่งผมหวังผลเดือนหน้านะสมมติว่าโคโลโบออกมาเป็นตัวเก่งแบบนี้ภาคพื้นผมก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับแล้วก็หวังผลทางบิน คือด้วยความที่ว่าตัวแม่มดเนี่ยมันยิงแรงนะ ถ้ามันได้ตีป้อมนะครับหยุดตีป้อมสักแบบหลายๆทีหน่อยนะก็หวังผลได้เลยนะครับ อันนี้ผมเอาตัวสกอตมาไปป่วนนะ ดูนะครับเดี๋ยวดูภาคพื้นแล้วกันนะเนี่ยโดนยิงแตกนะครับอันนี้คือไม่ไหวจริงๆด้วยความที่ว่าธาตุมันชนะทางกันโดยตรงนะครับ ก็เลยจะแบบว่า มีโอกาสนะเนี่ยขนาดแม็กครับเจอแค่เวล140เนี่ยมีความเสี่ยงสูงมากนะ อาจเจอแซลลี่หิมะนะครับที่อันที่5นะครับอันนี้ก็เวล140เช่นเดียวกันนะครับก็เน้นการใส่เกียร์คริเลยครับผมเน้นเกียร์คริไปเลยนะครับ แล้วก็ตีบวกศักยภาพนะครับ คู่นี้ถือว่าเป็นคู่ธาตุเสมอนะครับ ดูกันนะครับอันนี้วัดกันที่จังหวะบอทนะครับเพราะว่าบางทีบอทเนี่ยมีเหมือนกันนะตีไม่เข้านะมันจะมีช่วงของมันนะบางทีก็ตีไม่เข้าเลยก็มีนะครับคือตีพลาดอย่างเดียวก็มีตีอย่างแม่นก็มี นะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้บอกว่าเฮ้ยตัวบินตัวไหนดีสุดหรือว่าตัวกันบินตัวไหนดีสุดนะครับถ้าสมมติไม่สนธาตุนะ ตัวบินดีสุดคือตัวนี้นี่เห็นไหมแป๊บเดียวป้อมแตกนะครับสมมุติว่าเกิดกรณีที่เฮ้ยตัวกันบินมันเป็นอะไรของมันวะตีไม่เข้าตีไม่โดนอย่างเดียวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับอ่ะเจอ มูลผีจีนในที่3อันนี้ก็สู้กันไม่ได้อยู่แล้วนะ ถ้าถือว่าเป็นธาตุเสมอนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับแต่ด้วยความที่ว่าของ ID 3นี่เวล140นะอันนี้ก็ไม่ไหวนะขนาดจารี่หิมะยังไม่ไหวเลยครับตัวนี้ก็ไม่น่ารอดนะครับ นี่ดูครับโดน2ทิศเข้าไปนะครับหงายได้อยู่เหมือนกัน ข้างบนยิงคริใส่ข้างล่าง นี่เห็นว่ามันจะยิงคริใส่ตัว พื้นได้นะครับแต่สังเกตนะครับว่าตีป้อมเนี่ยมันจะลดในอัตราที่เท่ากันนะถ้ามันติดคริใส่ป้อมได้เนี่ยมันจะมี damage ที่กระโชกโฮกฮาก กระโชกแบบกระโชกโฮกฮากจริงๆอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบอัตราเดิมตลอดนะครับผมเคยทำคลิปทดสอบไปแล้วนะว่าตีป้อมเนี่ยมันจะตีในอัตรา damage ที่เท่ากันตลอดนะครับขึ้นอยู่กับว่าการอัปเกรดของป้อมนั้นเนี่ยมันอัพมาเท่าไหร่ นะครับจริงๆมูลผีจีนยังใช้ได้อยู่นะสมมุติว่าเจอกบบินเนี่ยก็กันได้ง่ายนะครับเพราะว่าผีจีนไม้นะครับกบบินน้ำนะครับก็จะยิงได้ง่ายนะครับสุดท้ายเจอไอดีหลัก มาเจอกันครับซารี่หมากลุกนะครับ มืดเจอไฟนะครับก็ถือว่าเป็นอัตรา1ต่อ1นะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องแล้วแต่จังหวะแล้วแต่เกียร์นะครับ ดูนะครับว่ามันติดความสามารถค่อนข้างจะถี่มากๆเห็นไหมจุดนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับที่บางทีเขาลงน้ำแข็งใส่เราเนี่ยโดนตีป้อมแตกได้อยู่นะเดี๋ยวดูกันนะครับ เนี่ยครับคือบางทีมันผลักไม่ทันนะครับตีคริไม่เข้านะครับ ซึ่งไอดีหลักผมก็จะใส่เกียร์ลูกครึ่งนะครับก็ เหมือนจะเน้นโจมตีกายนะโจมตีกายกับออก skill นะครับก็จะเน้นทางผลักนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย เห็นไหม นี่โอเคนี่เป็นการทดสอบนะอย่างที่บอกครับตัวบินตัวกันบินเนี่ยมันมีรายละเอียดตรงที่ว่าใส่เกียร์ยังไงชนะทางธาตุไหมเป็นช่วงติดดีหรือติดไม่ดีนะครับก็เน้นไปที่เกมตั้งรับนะ บางทีบอทก็งี่เง่านะครับ ทีมนี้ข้างล่างถือว่าโหดเลยแต่ไม่มีตัวกันบินเห็นไหม แต่เขามีโคนี่บิน max ครับผมไม่แนะนำนะถ้าจะปั้นโคนี่บิน max เนี่ยผมว่า ปั้นตัวของแม่มดบินดีกว่าเพราะว่าโคนี่บิน max เนี่ยเขาเป็นธาตุแสงนะครับ ซึ่งแซลลี่ หิมะนะครับมีเกลื่อนเลยนะเนี่ย max เจอตัวกันบินทีเดียวสอยแตกแน่นอนนะครับ แต่ว่าความน่ากลัวของเขาคือเขามีเจสสิก้าแสงครับเจสสิก้าแสงก็อาจจะมากวาด ตัวข้างหลังของผมก็ได้นะเดี๋ยวดูนะครับว่าโคนี่บินของเขาเนี่ยเห็นไหม max ครับโดนยิงทีเดียวแตกครับ นี่แต่เขาไม่มีตัวกันบินนะครับ ซึ่งผมตอนนี้ผมจะใช้บินคู่ไปก่อนนะเดี๋ยวเดือนหน้าโคโรโบนะครับสมมติว่าเปิดได้นะ ผมก็จะเอาไอโบบินออกนะครับก็จะใช้ตัวบินตัวเดียวหรือไม่แน่ก็จะแบบบิน2ตัวไปเหมือนเดิมนะครับดูนะครับว่าลงน้ำแข็งเห็นไหม นี่คือบอทนะครับคือบางทีบอทก็ไม่รู้นะครับไม่รู้4รู้8ครับก็ลงน้ำแข็งแม่มดบินในขณะตีป้อมนะป้อมก็แตกไปเลยนะบางทีเกมเล่นเองก็ด้วยแหละผมเองก็เหมือนกันนะ เจอกับซารี่หมากรุกนะครับแล้วก็ไม่ได้ max ด้วยนะแบบนี้ตัวบินของเราก็หวานเจี๊ยบนะครับแต่ว่าภาคพื้นต้องแข็งแกร่งนะอันนี้ผมเน้นย้ำแล้วนะครับการใช้ตัวบินเนี่ยก็ทำให้ตำแหน่งภาคพื้นมันหายไปนะครับความเปราะบางก็เกิดขึ้นแน่นอนที่สังเกตไหมติดต้านน้ำแข็งนี่แบบว่าแทบจะทุกรอบเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะเพราะว่าทีมผมเนี่ยไฟเยอะเลยนะครับ ไฟนี่3ตัวเลยนะแล้วก็เป็นไฟตัวหลักด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าศัตรูเป็นน้ำก็ น่ากลัวนะนี่ดูนะครับว่าข้างล่างเริ่มจะสู้ไม่ได้นะก็จะอาศัยข้างบน นี่อาศัยข้างบนตี นะครับจุดนี้ต้องระวังเลยเห็นป่ะพอเขาแบบอ่ะเริ่มไม่ไหวแล้วก็จะมีการ พัดออกครับ แบบนี้มันก็ทำให้เราได้เปรียบแล้วนี่ตัวบินเคลื่อนที่นะครับสำคัญนะถ้าใส่เคลื่อนที่ได้2จุดจะดีมากนะครับแล้วก็อย่าพยายามใส่เกียร์ออก skill อันนี้คือเป็นมุมของผมนะ เป็นมุมมองของผมนะครับว่าตัวบินเนี่ย คือถ้ามันได้ตีป้อมได้ดีนะครับเข้าหาป้อมได้ดีเนี่ยสบายครับเพราะว่าบางทีข้างล่างสู้ไม่ได้แล้วแต่ข้างบนเคลื่อนที่ไปตีป้อมแตกมันก็จบนะ ฉะนั้นแล้วแต่มุมมองครับยังไงก็ได้ครับกับมุมมองผมเนี่ยตัวบินก็คือตัวบินต้องบินไปตีป้อมนะครับ ตัวบินเน้น skill ไปใช้ตัวภาคพื้นนะครับ ความสามารถ hyper เป็นส่วนเสริม นะครับ ยังหมีบิน เดี๋ยวก่อนนะไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่ามันตายแล้วฟื้นป่ะ เดี๋ยวผมดูนิดนึง อันนี้ทีมข้างล่างเขาโหดกันหมดเลยนะ แบบนี้ผมก็ต้องระวังภาคพื้นครับเทคนิคการใช้ item นะครับก็ ต้องเน้นนะครับ แต่ดูนะครับเนี่ยจบค่อนข้างจะไวนะครับ เรียกได้ว่าแป๊บเดียวจบนะคือแบบหวังผลเกมเล่นเองเป็นหลักนะครับ ตัวหมีบินตายแล้วฟื้นอย่างเงี้ยสมมติว่าโดนยิงแตกนะครับตายแล้วฟื้นก็ยิงป้อมแตกต่อได้เลย ตัวหมีบินความสามารถ hyper นะครับมีตายแล้วฟื้นครับ ทีมนี้ดูครับมาเหมือนกันเลยแต่ไม่ใช่ตัวกันบินอ่ะทำไมไม่ใช่ตัวกันบินเดี๋ยวมาดูกัน แบบนี้วัดกันเลยนะ เพราะว่ามาทางเดียวกันเลยนะแม่มดบิน max ครับกับไอโบบิน max ครับ ซึ่งเกียร์ผมหวังผลได้เลยนะID 2เพิ่งจะเป็นเวลตำนานนะครับก็ได้เกียร์ดาบปลุกพลังดาบปลุกพลังผมก็ไปใส่กับตัวไอโบบินนะ ดูกันนะครับ ดูนะครับนี่ผมก็อาจจะไม่ต้องเปลืองใช้ อมตะก็ได้นะเวลาโดนลงน้ำแข็งนะเพราะว่าติดความสามารถค่อนข้างถี่อยู่เหมือนกันคือเป็นกลุ่มความสามารถที่บทจะติดดีก็ติดยิกยิกนะครับภาคพื้นเริ่มไม่ดีแล้วนะภาคพื้นเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับแต่ข้างบนได้อยู่นะ ต้องเฝ้ากันสักนิดนึง ผมซ่อมป้อมก่อนโอ้โหเขาตีโหดมากแต่จังหวะนี้เราชนะแล้ว เนี่ยเห็นป่ะจังหวะมันจะเป็นอย่างเงี้ยวัดใจนะวัดใจกันเลยนะครับคือเกมนั่นเองอ่ะอย่างที่บอกแหละว่าหลายคนก็จะมีเทคนิคแล้วก็จะรู้แล้วนะครับว่าการเจอตัวบินเนี่ยเฮ้ยเราต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ มาทีมนี้ภาคพื้นก็โหดมีตัวกันบินด้วยเดี๋ยวดูกันครับเพราะว่าเมื่อกี้เราลองตีดูแล้วนะครับว่า แม่มดบินนะครับ max ครับเจอ ตัวของแซลลี่หิมะไม่ max นะ ก็ถือว่า ไม่ได้ตีจนตายเลยอะแล้วแต่จังหวะแหละ มาดูกันครับ ส่วน หมีบินนะครับก็มีความเสี่ยงนะอย่างที่บอกครับ ว่าแซลลี่หิมะเนี่ยเจอกันเยอะนะครับก็ชนะท่านครับนี่ดูนะครับตัวช้างน้อยแอลลี่นะ ผมลงไปที่เพจทางการเมื่อวัน2วันใช่ไหมโอ้โหโหดมากครับ เอลลี่นะครับเลเวลนี้เลเวลเท่าไหร่20กว่า30กว่าขึ้น master 2โปรมันใช้โปรไม่มีอะไรนะลองมาดูได้ครับ ระวังนะช่วงนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ คือก็ใช้บินคู่ไปเลยนะคือเกียร์ผมได้ด้วยแหละจริงๆนะ การใส่เกียร์เนี่ยช่องแรกสมมุติว่ามีแค่คาถาคริสต์มาสก็ได้นะครับคืออยากจะให้มันพอจะมีพลังชีวิตนะครับให้มีหลบบ้างมีต้านบ้างนะครับแต่หลักๆก็ให้หลบหลีกเยอะๆหน่อยคือว่องไวมันจะได้เปรียบตรงที่ว่าว่องไวจะมีค่าหลบหลีกเดิมนะครับแล้วก็มีค่าหลบ skill เดิมในตัวฉะนั้นเนี่ยเกียร์เสริมเนี่ยพอเสริมเข้าไปก็จะโหดง่ายๆเอาแบบนี้ผมจะไม่กล้าตีนะ เดี๋ยวลองตีดูดีกว่า โอเค ไปดูกันครับ ถ้าผมมีเจ็ตแสง max เนี่ย ทีมผมจะโหดเลยนะเพราะว่ามันจะเก็บกวาดตัวกันบินนะครับที่เป็นตัว มืดนะครับ มันก็ช่วยเก็บกวาดนะครับตัวบินก็จะทางสะดวกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะอันนี้ถือว่ามีความเสี่ยงนะเพราะว่าตัวบินเขาตัวกันบินเขา max ครับ แต่เมื่อกี้ลองตีดูแล้วว่าเราหลบได้เยอะเราถือว่าเราหลบได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซ้อมป้อมไปแล้วใช่ไหมโอเคแบบนี้แต่ข้างล่างสู้ไม่ได้แล้ว ข้างล่างเริ่มสู้ไม่ได้ระวังนะถ้าข้างล่างสู้ไม่ได้เขาสร้างกลุ่มขึ้นมาเนี่ยตัวบินเราก็ตายหมดนะครับตัวบินเราตายหมดก็ ทำอะไรไม่ได้ครับ จังหวะนี้เราอาจจะเนี่ยบินเยอะบินเยอะไม่ต้องกลัวละท่านี้ผมจะไม่กดอมตะนะ ถ้าเป็นจังหวะที่แบบว่าเฮ้ยป้อมกำลังจะแตกอยู่แล้วนะครับ อาจจะกดอมตะนิดนึงเพื่อ save ชีวิตตัวบินช่วงแล้วเวลาสั้นๆให้มันแบบตีป้อมให้แตกไปเลย เทคนิคก็จะแบบเรื่อยๆนะครับ แบบนี้มีตัวกันบินร้อนนะครับ แต่เราใช้บิน2ตัวไงร่วมกันบินนะครับตีรอบสุดท้ายแล้วกัน เพื่อให้เห็น ภาพชัดๆนะครับว่าการเล่นตัวบินนะครับก็จะทำให้เกมเล่นเองเนี่ยง่ายส่วนเกมตั้งรับเนี่ยอย่างที่บอกครับ <laughs> ในคลิปก่อนนะ ช่างแม่งครับต้องใช้คำนี้นะเพราะว่าบางทีบอทมันก็แบบไม่ได้ช่วยเลยนะครับยิ่งเป็นบอทต้นสัปดาห์นะครับก็โอกาสที่บอทจะอ่อนเนี่ยสูงมากๆนะครับยกเว้นว่าตัวดีเหนือกว่าเขาหลายระดับนะเพราะว่าสมมติอย่างที่ผมเคยบอกว่าสมมติว่า Ranger นับที่10แต้มเต็มนะ บอทต้นสัปดาห์เนี่ยมันอาจจะเหลือประมาณ6แต้มได้เลยก็ได้นะครับหรืออาจจะเหลือประมาณ6แต้ม7แต้มไม่ทุกรอบนะไม่ทุกรอบนะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนั้น โอ้โหโดนตีอยู่เหมือนกันนะตีแต่ครับรอนถือว่าใช้ดีเลยนะครับ โอ้โหใครมีรอนครับก็ถือว่าเอาไว้ใช้กันบินได้ค่อนข้างจะดีเพราะว่าถือว่าตีค่อนข้างจะหนักอยู่เหมือนกันนะแบบนี้ผมจะทำแบบนี้ นี่ เนี่ยครับนิดเดียวครับเพราะว่าแบบนี้ถือว่าเกือบจะเสียเปรียบแล้วข้างล่างนี่สู้ไม่ได้แล้วนะ ฉะนั้นเนี่ยใครจะปั้นบิน max ครับโดยเฉพาะแสงมืดนะ เน้นย้ำนะครับถ้าเป็นแสงมืดเนี่ยผมก็ชอบตัวนี้มากที่สุดนั่นแหละ ถ้าแบบไม่สนธาตุก็ตัวนี้ก็ดีสุดแต่ถ้าเกิดมีธาตุก็ตัวนี้แหละแต่ว่าอย่างที่บอกว่าภาคพื้นต้องดีจริงภาคพื้นผมถือว่ายังไม่แข็งสักเท่าไหร่นะอันนี้ถือว่าดีนะแต่พอไปอยู่ในลีกสูงเนี่ยจะเหนื่อยแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องเน้นภาคพื้นเนี่ยให้มันโหดกว่านี้แล้วก็เล่นทางอินดี้ไปแบบนี้นะเดี๋ยวรอดูการพัฒนาของ ID 2 แล้วกันนะปัญหาคือการเปิด Ranger ให้ได้นั่นแหละซึ่งหลายคนก็คงเจอเหมือนกันนะครับเปิดให้ได้ก่อนแล้วค่อยเลือกนะว่าจะปั้น max หรือว่าจะปั้นทีมไปในทิศทางไหนนะครับเอาวันนี้ก็ถือว่าปั้นมาให้ดูนะแล้วก็เกียร์เราค่อนข้างจะ ได้อยู่นะครับมันก็เลยค่อนข้างจะทำให้เกมเล่นเองเนี่ยง่ายขึ้นสบายๆนะไม่เป็นไรก็ปั้นแล้วครับมีแค่นี้ก็เอาแค่นี้นะอนาคตก็ไปรอลุ้นนะครับว่าแสงมืดมีนาคมผมจะเปิดได้ไหมเปิดได้ก็ปั้น max มารีวิวนะครับอีกตัวนึงเนี่ยที่จริงๆผมก็อยากจะปั้นแหละแต่ว่า อย่างที่บอกแหละด้วยความที่ว่าตัวบินกับตัวกันบินแสงมืดนะตัวบินตัวกันบินแสงมืดผมไม่ค่อยอยากจะปั้น max อยากจะปั้นภาคพื้นดีกว่า อยากจะแบบว่าไม่ต้องลุ้นอะไรมากนะครับเล่นภาคพื้นเนี่ยไม่ต้องเน้นตัวบินตัวกันบินคือถ้าภาคพื้นแข็งแกร่งนะครับบินไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ถ้าเกิดภาคพื้นแข็งแกร่งแล้วใช้บินด้วยเนี่ยมันจะช่วยกดดันได้ดีเกมเล่นเองจบไวขึ้นเกมตั้งรับบางทีกดดันศัตรูได้ดีนะครับมันก็จะเป็นทางเสริมนะขึ้นอยู่กับความชอบแล้วกันนะเอาวันนี้ผมถือว่าปั้นมาเนี่ยก็ต้องใช้อะแล้วก็ถือว่าใช้ได้ดีตามที่คาดหวังเอาไว้นะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ